เกมพลิกแล้วครับ ยุโรปที่โดนทรัมป์กับปูตินเมินเป็นหมาหัวเน่าในการเจรจาสันติภาพยูเครนกำลังจะเอาคืนแบบสุดแสบ หลายคนคิดว่าเรื่องมันจบที่ยุโรปต้องยอมจำนน แต่จริงๆแล้วไพ่ตายของยุโรปซ่อนอยู่ที่อิหร่านครับ พวกเขากำลังจะใช้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นตัวประกัน เพื่อบีบให้ทรัมป์ต้องกลับมาคุกเข่าเจรจา นี่คือเกมซ้อนเกมระดับโลกที่ถ้าพลาดหมายถึงสงคราม แต่ถ้าสำเร็จมันจะเปลี่ยนโฉมหน้ายุโรปไปตลอดกาล เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังว่าเกมใต้ดินนี้มันซับซ้อนและอันตรายขนาดไหนครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องการเดินหมากที่โลกต้องจารึกของยุโรป หลังโดนอเมริกาหักหลังอย่างจังๆครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มที่阿拉สกาครับ ตอนที่ทรัมป์กับปูตินไปนั่งจิบกาแฟคุยกันสองคน โดยไม่ชวนยุโรปสักแอะ ทั้งๆที่คุยกันเรื่องสงครามหน้าบ้านของยุโรปแท้ๆ แล้วผลที่ออกมาคืออะไรครับ ปูตินยื่นข้อเสนอสุดโหด บอกว่าสันติภาพจะเกิดได้ ถ้ายูเครนยอมยกแคว้นโดเน็กซ์กับลูฮันสก์ให้รัสเซียไปเลย แลกกับการหยุดยิงแค่บางแนวรบ ที่น่าเจ็บใจกว่านั้นคือ ทรัมป์ดูเหมือนจะคล้อยตาม แถมยังไปบอกเซเลนสกี้ตรงๆว่าทำข้อตกลงซะ โอ้โห นี่มันไม่ต่างอะไรกับการจับยูเครนมัดมือชก แล้วบอกให้ยอมโดนปล้นบ้านเพื่อแลกกับความสงบชั่วคราวเลยนะครับ ผู้นำยุโรปนี่เดือดกันเป็นแถวเลยครับ เพราะนี่คือการถูกปฏิบัติเหมือนหมาหัวเน่าทางภูมิรัฐศาสตร์ ถูกกีดกันออกจากโต๊ะเจรจาความมั่นคงของทวีปตัวเอง ทีนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ เมื่อโดนหักหน้าขนาดนี้ ยุโรปจะทำยังไง ตอนแรกเราก็เห็นภาพผู้นำยุโรป ทั้งอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี พากันประกาศว่าจะบินไปวอชิงตันพร้อมกับเซเลนสกี้ เพื่อไปค้ำประกันว่าทรัมป์จะไม่ขย่ำยูเครนคาห้องทำงานเหมือนคราวที่แล้วนายพลโดมินิกทริงกอง อดีตนายทหารระดับสูงของฝรั่งเศสบอกเลยว่า ชาวยุโรปกลัวการซ้ำรอยเหตุการณ์ใน
ห้องทำงานรูปไข่
อย่างมาก แต่การไปยืนคุมเชิงแบบนี้มันเป็นแค่ฉากมากครับเพื่อนๆ เบื้องหลังน่ะ ยุโรปเขากำลังเดินเกมที่เหนือชั้นกว่านั้นเยอะ ในขณะที่ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่ยูเครน จู่ๆก็มีข่าวเล็กๆ หลุดออกมาครับ ว่ากลุ่ม E3 หรือก็คือพี่ใหญ่ของยุโรปอย่างฝรั่งเศส เยอรมนีและอังกฤษกำลังขู่ว่าจะใช้มาตรการคว่ำบาตรอิหร่านอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง หลายคนอาจจะงงว่ามันเกี่ยวอะไรกัน แต่นี่แหละครับคือไพ่ตายของยุโรป ต้องเข้าใจก่อนว่าในข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านปี 2015 มันมีกลไกพิเศษที่เรียกว่า snapback ซ่อนอยู่ มันคือปุ่มระเบิดต้านเวลาที่ให้อำนาจกลุ่ม E3 สามารถเรียกมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดของ UN กลับมาถล่มอิหร่านได้ทันที ถ้าอิหร่านทำตัวไม่ดี และที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ อำนาจวิเศษนี้กำลังจะหมดอายุในเดือนตุลาคม 2025 นี้แล้ว มันเป็นสถานการณ์แบบใช้ตอนนี้หรือจะเสียมันไปตลอดกาล ยุโรปฉลาดมากครับ เขาเลือกที่จะหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาขู่ในจังหวะนี้พอดีเป๊ะ พวกเขาส่งจดหมายถึง UN ประกาศกร้าวว่า ถ้าอิหร่านไม่กลับมาเจรจาดีๆ ภายในสิ้นเดือน
สิงหาคม
นี้ พวกเขาพร้อมที่จะกดปุ่ม snapback ทันที ทำไมต้องทำตอนนี้ กูรูจากสถาบันอย่าง European Council on Foreign Relations และ Center for a New American Security วิเคราะห์ตรงกันครับ ว่ารัฐบาลทรัมป์ต้องการความช่วยเหลือจากยุโรปในเรื่องอิหร่านอย่างมาก โจนาธานลอร์ดจาก CNAS บอกว่า ทรัมป์จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเยอะ ถ้าเขาร่วมมือกับอังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนีในการใช้ไพ่ snapback นี้ เห็นภาพหรือยังครับ นี่คือการต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์ของจริง ยุโรปกำลังพูดภาษาเดียวกับที่ทรัมป์เข้าใจ นั่นคือภาษาแห่งผลประโยชน์ พวกเขากำลังบอกทรัมป์แบบนิ่มๆว่า คุณทรัมป์ คุณอยากได้ผลงานชิ้นโบแดงเรื่องอิหร่านใช่ไหม เราช่วยคุณได้นะ แต่คุณก็ต้องช่วยเราเรื่องยูเครนเหมือนกัน สถาบันคริงเกนเดลถึงกับชี้ชัดเลยครับ ว่าแถลงการเรื่องอิหร่านของยุโรปจะต้องถูกมองในแง่ของผลประโยชน์ของยุโรป ในการทำให้การประชุมสุดยอดนาโต้ประสบความสำเร็จโดยคำนึงถึงยูเครน นี่คือการเอาวิกฤตหนึ่งมาคานอีกวิกฤตหนึ่ง เป็นการเดินหมาก
ที่เสี่ยงสูง
แต่ก็ฉลาดสุดๆครับ
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายุคที่ยุโรปจะยอมเป็นลูกไล่ของอเมริกา มันจบลงแล้วครับ นโยบายต่างประเทศแบบเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งของทรัมป์ได้บังคับให้ยุโรปต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยภาษาเดียวกัน นักวิเคราะห์จาก CSIS ถึงกับเปรียบเทียบว่าทรัมป์กำลังใช้แนวคิดแบบนักล่าอาณานิคมยุค 1890 ในขณะที่ยุโรปยังติดอยู่ในโลกสวยยุค 1990 ที่เชื่อในเรื่องของความร่วมมือเสรีนิยม แต่ตอนนี้ยุโรปตื่นแล้วครับ พวกเขาตระหนักว่าการอ้างถึงค่านิยมร่วมกัน มันใช้ได้ผลกับทรัมป์อีกต่อไป ดังที่นาตาลีตอชีจากเดอะการ์เดียนเคยเตือนว่าที่ผ่านมา EU มักจะยอมแพ้หรือ tuckle out ต่อแรงกดดันของสหรัฐ แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะพวกเขามีไพ่ที่แข็งแกร่งอยู่ในมือ และไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือไพ่ที่น่าเชื่อถือมาก เพราะกลุ่ม E3 นี่แหละ ที่เป็นคนที่เริ่มเจรจากับอิหร่านมาตั้งแต่ปี 2003 และลงทุนลงแรงทางการทูตมหาศาล เพื่อสร้างข้อตกลงนี้ขึ้นมา พวกเขารู้ไส้รู้พุงอิหร่านดีกว่าใคร และรู้ว่าตอนนี้อิหร่านกำลังก้าวร้าวแค่ไหน IAEA รายงานว่าอิหร่านเสริมสมรรถนะยูเรเนียมไปถึงระดับ 60%แล้ว ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยมีประเทศไหน ที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ทำมาก่อน แถมยังมีปริมาณยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูง เกินขีดจำกัดในข้อตกลงไปแล้วกว่า 40 เท่า การที่ยุโรปซึ่งเป็นผู้สร้างสันติภาพมาตลอด ลุกขึ้นมาขู่ว่าจะใช้ไม้แข็งเสียเอง มันจึงเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากไปยังวอชิงตันว่า เรื่องนี้เราเอาจริง แต่กลยุทธ์นี้ก็เหมือนกันเดินบนเส้นด้ายครับ เพราะมันตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่าทรัมป์จะเห็นคุณค่าของความช่วยเหลือในประเด็นอิหร่าน มากพอที่จะยอมอ่อนข้อในเรื่องยูเครน แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่ทรัมป์อาจจะอ่านเกมขาด คือรับความช่วยเหลือจากยุโรปไปฟรีๆ แต่ไม่ยอมให้อะไรตอบแทนเลย นักวิเคราะห์จาก ECFR ถึงกับเตือนว่ายุโรปอาจจะเชื่อผิดๆว่า การสนับสนุนสหรัฐในเรื่องอิหร่าน จะนำไปสู่การตอบแทนในเรื่องยูเครนโดยอัตโนมัติ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ ถ้าสำเร็จมันจะยกระดับยุโรปขึ้นเป็นผู้เล่นทางภูมิรัฐศาสตร์ตัวจริง แต่ถ้าล้มเหลว อำนาจต่อรองของยุโรปก็จะหายไปพร้อมกับไพ่ snapback ที่จะหมดอายุ และยิ่งจะตอกย้ำภาพลักษณ์ของยุโรปที่อ่อนแอและแตกแยกในสายตาของโลก มาร์คเลนาร์ดจาก ECFR ถึงกับบอกว่า สหภาพยุโรปกำลังเปลี่ยนจากโครงการสันติภาพไปเป็นโครงการสงคราม ไม่ใช่เพราะอยากรบ แต่เพราะสถานการณ์มันบีบบังคับ นี่คือการกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นอิสระเชิงกลยุทธ์ของยุโรป หรือ European Strategic Autonomy ของจริง ที่พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตอีกต่อไป การประชุมที่วอชิงตันครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การเจรจาเรื่องยูเครน แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า ยุโรปจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจที่แท้จริงของโลกได้หรือไม่ สรุปอีกครั้งนะครับ หลังจากโดนทรัมป์กับปูติน กีดกันออกจากการเจรจาสันติภาพยูเครน และพยายามบีบให้ยูเครนยอมเสียดินแดน ผู้นำยุโรปก็ไม่ยอมนิ่งเฉยครับ นอกจากจะรวมตัวกันบินไปวอชิงตันเพื่อแสดงพลังสนับสนุนยูเครนอย่างเปิดเผยแล้ว เบื้องหลังพวกเขายังเดินเกมการทูตที่แยบยลกว่านั้นมาก นั่นก็คือการหยิบยกประเด็นนิวเคลียร์อิหร่าน ขึ้นมาเป็นเครื่องต่อรองครับ โดยใช้ไพ่ตายอย่างกลไก snapback ที่กำลังจะหมดอายุ มาขู่ว่าจะคว่ำบาตรอิหร่านเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรัมป์ต้องการความร่วมมือจากยุโรปอย่างยิ่ง นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการเดินหมากที่คำนวณมาอย่างดี เพื่อสร้างอำนาจต่อรองและบังคับให้สหรัฐต้องฟังเสียงของยุโรปในวิกฤตยูเครน เป็นการประกาศอิสรภาพเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ที่จะชี้ชะตาบทบาทของยุโรปบนเวทีโลกนับจากนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้สันติมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรัก มาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึก คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง Research บทวิเคราะห์หลักแสนในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม Subscribe เลยนะครับ มาร่วมรู้ทันโลกไปด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้สันติต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ